กราบสวัสดีครับ กลับมาพบกับ ปั๊กโต Channel ในวันนี้ก็ยังอยู่ในเกม Blue Archive นะครับ ก็มีการอัปเดตการสอบยิงปืนเข้ามาแล้วนะครับ บอกเลยว่ารอบนี้ยากมากนะครับ ค่อนข้างยาก แต่จริงๆมันก็ยากทุกรอบเลยครับ แต่ว่ารอบนี้บอกเลยว่า ยากเป็นพิเศษนะครับ เราไปดูความยากว่ามันทำไมมันถึงยากนะครับ เอาละ เงื่อนไขในการเล่น แบบที่ 4 นะครับ ขั้นที่ 4 เนี่ย มีอะไรบ้างนะครับ ไปดูกันนะครับ เงื่อนไขแรกก็คือ สถานที่ในการสอบครั้งนี้จะเป็นในเมืองนะครับ ศัตรูที่พบจะเป็นเกราะหนักนะครับผม และ มี buff นะครับทำให้ ตัวละครที่เป็น special นะครับ ได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้นเป็นพิเศษในการสอบรอบนี้นั่นเอง แล้วก็ debuff นะครับผม debuff อันนี้เราจะได้ คือ striker ที่ อยู่ในสนามจะได้รับพิษรุนแรงครับถึงตายเลยนะครับ บอกเลยว่ารอบนี้ยากนะครับ ต้องออก skill ให้แรงให้เร็ว แล้วก็ต้องคอยเลี้ยงเลือดในปาร์ตี้ของเราอย่าให้ตายหมดนะครับ ตายได้แต่อย่าตายหมดนะครับ เราไปดูว่า สอบครั้งนี้ เราควรจะเล่นแบบไหนเอาใครไปบ้างนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลย ไม่ใช่อันนี้สิ ห้องจำลอง ไปดูนะครับ ห้องจำลอง ทีมแรกนะครับ ทีมแรกเราจะอาศัย มิกะนะครับ ในการทำความเสียหายในรอบนี้นะครับ โดยจะมี buff เป็นฮิมาริแล้วก็ลดค่าคอสฟูกะนะครับ สำคัญมากนะครับผม โอเค ที่เหลือก็เอามา เร่งค่าคอสเอามายืนทนนะครับ แล้วก็เอามาฮิวนะครับ โอเค พยายามอย่าให้ลิกะตายนะครับ มิกะห้ามตายเด็ดขาด ถ้าตายปุ๊บ game over เริ่มใหม่เลย โอเค ไป
じゃあ、
ออก skill ให้ไวนะครับ
行くよ
เน้นการทำความเสียหายของมิกะ
よいしょ。
มาถึงปุ๊บ ลดค่าคอสก่อนอันดับแรกเลยครับ
それでは行きましょうか。
ลดเสร็จ buff แล้วก็ยิงเลยนะครับ ปั๊บ
これをこうして。
buff เสร็จยิงเลย
あなたたちは通れないよ。
แต่ครับ
この先には
ฮิวครับ ฮิวมิกะเลยครับ
さて、採点しますよ。サンキュー。
ลดค่าคอส
おかわりならたくさんありますよ。
buff ครับผม
興味深い結果ですね。
びっくりしました。
ยิง
ここは私が守るから。
จากนั้นฮิวนะครับ
次もこの調子で。
โอเค ลดค่าคอร์ส
次の場所へ行きましょう。給食部の特製おせちです。
buff ครับผมตัวฮิวเราบินไปแล้วครับ
ここを少し補強しておきましょう。
ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรแต่ที่ลิกะยังยืนอยู่ได้ เราก็จะ
あなたたちは通れない。
ไม่มีวันแพ้
気をつけてください。びっくりしました。
ตูมเรียบร้อยครับ
楽勝。
พยายามเลี้ยงเลือดนะครับผม ไว้ให้ดีๆนะอย่าให้มิกะตายเด็ดขาดนะครับผม โอเคเดี๋ยวไปดูทีมที่2เลยครับ ทีมที่2นะผม ก็ค่อนข้างมีความจำเป็นนะสำหรับมิกะ ก็ยืมนะครับผมใครมีมิกะให้ยืมบ้างนะ มิกะ มิกะ นี่แหละ
オッケー。
โอเคนะผมฟีน่านะครับจริงๆฟีน่าก็สามารถเอามายืนทนได้แต่จะยืนทนได้ไม่นานนะครับก็ได้สักระยะหนึ่งนะ ประมาณนี้นะครับ ไป ตัวทำ damage ก็จะเป็นอายาเนะชุดว่ายน้ำแล้วก็มิกะนะครับ ส่วนคนที่ต้องยืนทนก็คือ ซึบกินะ ต้องยืนให้ทนและต้องยืนให้ได้ด้วยนะครับ
私の後についてもう終わりかな。移動します。私も手助けします。
เรียกมาแล้ว ฮิวไปก่อนครับฮิวไปก่อน
よいしょ。補給品が届きましたよ。攻撃します。火力支援。
ตุ้ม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  เนื่องจากผมไม่มีอุยนะครับก็เลยลดค่าคอร์สไม่ได้นะครับ
どんどん行こっか。移動します。
อ้าว
これはどうかな。寝て起きたら治るよ。私の銃が熱く燃え上がってます。
โอเค แล้วก็เรียกมา
到着しました。
แล้วก็ฮิวครับ
具合の悪い方から順番に。
บินไปแล้วตัวหนึ่ง
火力支援行きます。
どうかな。攻撃します。
สวย ออก skill มิกะ
あなたたちは通れないよ。
แล้วก็ heal ซึบากิครับ
具合の悪い方から
โอเค
順番に。
เรียก
お待たせしました。
ฮิวทันไหมจะฮิวทันไหม ฮิวทัน
具合の悪い方から
ฮิวทันอยู
順番に。
่ เลี้ยงครับเลี้ยงเลือดไปเรื่อยๆครับ
攻撃します。
นี่ยิง missile ใส่ ออก skill ของมิกะรอบนี้คือจบเลยนะครับ เนื่องจากไม่มีตัวเล่นคอร์สต้องมันก็จะช้าๆหน่อย
ここから先は進ませないよ。行きます。
เรียบร้อย
役に立ててよかった。
มาทีมที่3นะครับผมเดี๋ยวทีมที่3เราจะใช้อุทหะนะครับในการ ทำความเสียหายนะครับ เหมือนเดิมครับพยายามเลี้ยง striker ที่อยู่ในสนามให้อย่าให้ตายหมดนะครับแล้วก็ ออก skill อุทหะเรื่อยๆนะครับ ตัวละครที่ใช้ก็ประมาณนี้แหละ น่าจะประมาณนี้แหละถ้าเอาไปเยอะมันจะ run skill ลำบากนะครับ ไป
さあ行こう。次のページに向かいましょうか。
มาถึงก็
ご主人様の邪魔だな。
ลดเกราะไปก่อนเลยครับจังหวะนี้
排除。
ฮิวไปก่อน
支援のタイミング逃しません。サンキュー。この恩は返すよ。
แล้วก็ออก skill อุทหะเลยครับเรียกป้อมมาวาง
整備完了。作動開始。お願いしますよ。戦闘皆さん、
ลดเกราะไปครับจังหวะนี้
お掃除お願いしますね。
เลือดลดเป็นน้ำเลยนะโอ้โหป้อมช่วยกันยิงนะครับ วางฮิวดัก
タイミングバッチリですね。
สวย ลดเกราะไป
優雅に対処いたします。さあ、お願いします。
ฮิวครับฮิวฮิวฮิว
後方支援到着しました。
สวยแล้วเจ๊เขาจะหลบฮิวทำไมเนี่ยอ่ะ
丁寧にお願いいたしますね。さようなら。
ตัวละครอยู่ห่างกันเกินไปครับ เอา
後方支援到着しました。
ให้เจเขาก่อนแล้วกัน
そちらにいらっしゃいましたか。
เกิดปัญหาซะแล้วมีคนยืนในสนามได้แค่คนเดียว
ありがとうございます。
ยิงมันยิงมัน เลี้ยงครับเลี้ยงเลือดเลี้ยงเลือด
タイミングバッチリですね。
เอา ผิดจังหวะโอเคครับเริ่มใหม่ เกิดความผิดพลาดนะครับ คือเขาวิ่งออกไปก่อนนะฮิวก็เลย เรียบร้อยเลยนะครับ เอาใหม่เอาใหม่
さあ行こう。
ลดเกราะ
丁寧にお願いいたしますね。さようなら。
เดี๋ยววางป้อมเลยนะครับ
許さない。
この椅子が君たちを破滅させる。
ตุ๊บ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 ฮิวครับ
タイミングバッチリですね。この恩は返すよ。
戦闘モード。
丁寧にお願いいたしますね。
สวย ได้อยู่รอบนี้
さようなら。あら、そちらにいらっしゃい。
วางป้อมไปเลย
この椅子が君たちを破滅させる。
お腹が空いてたから。ごめん、申し訳ございません。間に合ったみたいですね。よしよし。私の過失です。さあ、
イカズチの
お願いします。
戦闘モード。
ตุ๊บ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 ช่วยกันยิงช่วยกันยิงแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ ไป
後方支援到着しました。
Survivor ของเราครับต้องรอดชีวิตไปให้ได้
してやる。
ลดต้านทานคริแล้ว
これがミレニアムの猛獣だ。
เรียกป้อมมายิงครับปุ๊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 บ
イカズチの
มาเลยเราป้อมน้อยของข้า
戦闘モード。
ปุ๊บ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 แป๊บเดียวหายครับผม นี่เนี่ยอุทหะ
所詮この程度。
ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ เราเมื่อกี้นี่แบบฮิวแล้วมัน ไม่โดนนะครับ <laughs> ก็เลยเกิดความผิดพลาดเล็กน้อยยังไงก็ต้องเลี้ยงเลือดสไตรเกอร์ไว้ดีๆนะครับบอกเลยว่าใครที่ปั้นอุทหะมารอบนี้ได้ใช้งานดีมากนะครับแรงมากด้วย โอเคครับขอให้ทุกคนโชคดีในการสอบประมวลผลในการ สอบยิงปืนในครั้งนี้นะครับ ก็ขอให้สอบได้สอบผ่าน รับรางวัลกันเยอะๆ ส่วนวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปแล้วแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเกมหน้า live stream หน้าจะเป็นเกมอะไรอย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วสวัสดีครับ